ธีราเทพวิโนทัย
รับฟรี
รับฟรีได้ในเกมนะ
นะฮะใน Battle Pass ครับ ลีซอธีรเทพวิโนไทย แค่เข้าไปตรงนี้ไปดูกิจกรรมกันก็ได้ของฟรีๆอ่ะโอ้โห บ้าจริงเชียว ไหนไหน ได้จริงหรือเปล่า อย่าโกหกนะเฮ้ย นี่ไงแล้ว ได้อันแรกเลยอ่ะเฮ้ยธีรเทพวิโนไทยครับ ตรงนี้ฟรีๆเลยครับของฟรีครับผมไปรับกันได้นะ แล้วก็ไปรับลูกบอลด้วยนะครับ ลูกบอลที่กิจกรรม October Celebration Time ฮะ ลูกบอลฟรีครับ แล้วก็ธีรเทพวิโนไทยบวก 8 ฟรีที่เป็นมาครับสอธีรเทพครับไปครับ เดี๋ยวขอลองหน่อยครับ ยืน กองกลางตัวรุก สักหน่อย ครับผม ไปดูพลังแฝงกันด้วยนะ ดีครับลุงเคดีทุย นี่มาแล้วนะ โอ้โห RW นะพรุ่งนี้ โอ้มาแบบช้าๆเชื่องๆครับ กับสตาร์สีดำครับมาแล้วครับยิ้มหน้าบานมาเลย 122 กับธีรเทพวิโนไทยเราไป รีวิวกันด้วยครับ ไปดูพลังแฝงกันหน่อย เอามาดูกันหน่อยใครเคยใช้บ้างนะครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนครับ กับธีรเทพวิโนไทยตัวนี้นะฮะรีวิวกันสั้นๆ กับพลังแฝงของเขาซึ่งมีการปั่นโค้งยิงไกล speed dribbling chip ไม่นับ แล้วก็ 1-1 นะฮะโอ้โหมีแต่ดีทั้งนั้นครับ ชอบเล่นทักษะด้วยแสดงว่าพริ้วครับ เตี้ยไปหน่อยครับ ตามภาษาคนไทยกันแล้วก็ผอมด้วยครับผมแล้วมาดูกันในเกมครับว่าเป็นอย่างไรนะฮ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 ะพลังแฝงดีดาวเยี่ยมไปดูครับ ธีรเทพอยู่ไหนครับ ยัดให้ธีรเทพก่อนครับตรงนี้ครับหลอกสักทีนะนี่ครับโอ้โหโดนขบอลครับอ้าวที่แล้วไม่ฟาวด้วยธีรเทพกูหงาย นี่มานี่ ธีรเทพล้มอีกแล้วธีรเทพมึงล้ม2 ครั้งแล้วเพื่อน มานิดนึง ให้ธีรเทพดิพักบอลแล้ว first touch หนีโผเขาให้โอ้โห มึง3 ทีเลยธีรเทพกู จะรีวิวยังไงล่ะทีนี้ 4-1เว้ยทีได้ไปไหนเพื่อน หล่อครับนี่ฮะธีรเทพครับ หล่อครับ นี่ล้มอีกแล้ว